หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปทัวร์สี่ภาคกันนะครับ กับ American Tourister Curio Unbox The Journey น้องบิ๊กน้องไบร์ทอยากได้ภาคอะไรครับ เราจะไปสี่ภาคนะไบร์ทไปภาคไหนดีครับ ภาคเหนือไหม ภาคเหนือ ภาคเหนือมีต้นไม้ ต้นไม้เรืองแสง ส่วนน้องบิ๊กไปภาคไหนครับ ภาคกลาง ภาคกลาง ดูดาวใช่ไหม ดูดาวภาคกลาง เป็นท้องฟ้าจำลองหรือเปล่า แต่ข้างในเนี้ยทุกคนเห็นไหมครับ ข้างในเนี้ยเขาจะมีครบทั้งสี่ภาคเลย ไม่ต้องไปไหนไกล ไม่กิฟไม่กิฟอยากได้ภาคอะไรครับ ภาคอะไรดีนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เอ้า ไม่กิฟลืมเหรอ
พักใจ
ภาคใจไม่ได้
ขอพักใจ
ไม่มี มีเหนือกลางใต้อีสานสี่อันแบบนี้ เหนือกลางใต้อีสาน เอาภาคอะไร
君の虜になってしまえばきっと。
ภาครักอีกแล้ว ไม่กิฟอ่ะ
ใต้ได้ไหม
ภาคใต้ ภาคใต้นะครับ เขาจะมีทะเลเยอะ เป็นแมงกะพรุน แมงกะพรุนเรืองแสง ส่วนพ่อแบงค์เป็นภาคอีสาน ภาคอีสานก็ต้องเป็นบั้งไฟพญานาค พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปข้างในกันเลยครับ นี่ เราจะเข้าข้างในกันแล้วนะครับ ไปเดินเข้าไปเลยครับ เด็กๆ อุ้ยทุกคนเด็กๆกล้าเข้าด้วยอะ เอาแล้วครับ เราจะเจอกับภาคอะไรก่อน ภาคเหนือใช่ไหมครับ เหนือภาคเหนือ อุ้ย ต้นไม้เรืองแสงจริงๆ อุ้ย อุ้ย น่ารักอะ มีดอกไม้ด้วย ว้าว ทุกคนครับ ทุกคนเห็นไหม ทุกภาคเนี่ย เขาจะมีประดับด้วย American Tourister แบบนี้ นี่กระเป๋าเดินทางสีเขียวไบร์ทเห็นก้อนเมฆไหมครับ ก้อนเมฆสวยอะ ภาคเหนือเขาจะแต่งตัวแบบนี้ นี่ ภาคเหนือเห็นไหม นี่คือชุดของภาคเหนือ ชุดเด็กดอย ใช่ เหมือนเด็กดอย เด็ก เด็ก เด็กไว้ดอย อุ้ยเขาเปลี่ยนสีแล้ว กลาย ตอนนี้นะครับ ภาคเหนือกลายเป็นสีแดงแล้ว งั้นเราไปดูภาคต่อไปกันเลยไหมครับ ภาคที่สองน่าจะเป็นภาคกลางนะ ไปครับ ไปครับ ภาคต่อไป อุ้ยมืดมากเลยอะ อุ้ย ตอนนี้นะครับ เรามาถึงภาค ภาคกลาง ภาคกลางจริงๆ เห็นดาวแล้ว ใช่ ภาคกลางจะมีรถตุ๊กๆด้วย ว้าว อันนี้มีกระเป๋าด้วยไบร์ทตรงนี้นะครับ เขาจะมีกระเป๋า American Tourister สีต่างๆ สวยๆ ทั้งนั้นเลยครับ อันนี้เป็นสีเขียว ว่าไงครับไบร์ทอุ้ย อุ้ยไบร์ทตรงนี้เหมือนลิ้นเลยเนาะ เนี่ย ตรงนี้จะเป็นช้างของน้องบิงอะภาคกลางสวยดีนะดูสิ โอ้ ภาคกลางก็จะมีดาวแบบนี้ครับ อุ้ยบิงเข้าไปนั่งได้จริงเหรอ ไหนบิงลองนั่งสิ อุ้ยบิงนั่งได้จริงอะของบิงอะติดหัวแล้วอะอุ้ย นี่บายอุ้ยเริ่ม เริ่มสว่างแล้วเนาะสว่างแล้ว ถ้าสว่างแบบนี้เราไปภาคต่อไปเลยครับ ดูซิว่าจะเป็นภาคใต้หรือว่าภาคอีสานกันแน่ ภาคต่อไปสวยเหรอ อุ้ยภาคนี้สวยอ่ะ ภาคใต้ ทุกคนเรามาเจอภาคใต้ มีมีไดโนเสาร์ด้วยเหรอภาคใต้ อุ้ยมีเรือด้วย ถ้าเราเดินทางไกล อย่าลืมนะครับทุกคน เดินทางท่องเที่ยวไปไหนไกลๆ อย่าลืมคิดถึง American Tourister แบบนี้เลยครับ กระเป๋าใบใหญ่แบบนี้เลย ไปว่ายน้ำ ไปว่ายน้ำ โอ้โห เด็กๆระวังปลานะ ระวังปลานะ มีปลาด้วย มีปลาตัวสีเขียวด้วย ว้าว และข้างบนนะครับ เหมือนเหมือนน้ำเนาะ ข้างบนถ้าเรามองดีเหมือนเหมือนเราอยู่ในน้ำเลย อุ้ยทุกคนพ่อแบงค์เพิ่งเห็น เขามีทองด้วยเหรอ อุ้ยทองคำแท่งอยู่ในเรือ อุ้ยรวยแล้ว ทองคำแท่งส่วนน้องบิงได้ไข่มุก ไข่มุกอันดามัน ไข่มุกจากทะเลเลย รวยแล้วรวยแล้วบิงไบร์ทลองจับอันนี้สิ หนักมากโอ้ไบร์ทไบร์ทหนักมากเหรอโอ้โหหนักมากครับ เราถือแทบไม่ไหวเลย ภาคสุดท้ายนะครับ เป็นภาคอีสานแล้ว ภาคอีสานเป็นบั้งไฟพญานาค ก่อนที่เราจะไปนะครับ เราต้องหาว่าที่เนี่ยมีกระเป๋าเดินทางกี่ใบ ใบที่หนึ่งอยู่ไหนครับ นี่กระเป๋าเดินทางใบที่หนึ่งสีชมพู ใบที่สองอยู่ไหนครับ ใบที่สองอยู่นี่ ใบที่สามโอ้ใบที่สามเปิดอยู่เหรอ อ๋อใบที่สามเปิดอยู่ เป็นแบบนี้เป็นสีดำ อ๋อนี่กระเป๋าเดินทางเปิดอยู่ใส่ทองแบบนี้ ส่วนใบที่สี่อยู่กับไดโนเสาร์ ว้าวนี่ น่ารักมาก ภาคสุดท้ายภาคอีสาน พร้อมแล้วไปกันเลยครับ บิงไบค์นำไปเลยครับ หุยสว่างมาก อุ้ย ภาคนี้สวย เป็นบั้งไฟพญานาคแบบนี้ อุ้ยภาคนี้สวยมากครับ บั้งไฟ ทุกคนเห็นพญานาคยัง หาพญานาคเจอยัง ใช่ พญานาค อ๋อ บิง นี่ไงสี่ภาคแบบนี้ อ๋อ นี่เขามีสติกเกอร์แปะนะครับ อันเนี้ย
เชิญชวนให้ทุกคนมาเที่ยวงานกันเยอะๆนะครับ American Tourister Curio Unbox The Journey สัมผัสการท่องเที่ยวแบบไม่เหมือนใคร ผ่านกระเป๋าเดินทาง Curio ใบยักษ์ ไปเที่ยวทั้งทีจะธรรมดาได้ไง มาร่วมสนุกแบบนี้ได้ที่ RIVER CITY ชั้นหนึ่ง ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เลยครับ
ว้าว ภาคอีสานนะครับ เนี่ยเป็นข้าวของเครื่องใช้ของภาคอีสาน อุ้ยพ่อแบงค์เจอแล้วพญานาคจริงๆ พญานาคแบบนี้ นี่ เจอแล้วนี่พญานาค พญานาคตัวเป็นแบบนี้ นี่แล้วรู้ไหมทำไมเป็นกลมๆ พญานาคอ่ะเขามีความเชื่อว่าเขาจะปล่อยปล่อยลูกไฟออกมาจากใต้น้ำเลย เขาเลยเรียกว่าบั้งไฟพญานาค โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไปโซนสุดท้ายกันเลยครับ โซนสุดท้ายจะเป็นโซนที่มีกระเป๋าเยอะมาก อุ้ย มีไฟกระพริบอยู่ อุ้ย เราจะเจออะไรอะไฟกระพริบเต็มเลยอะอุ้ย โซนกระเป๋า โอ้ย โซนนี้กระเป๋าเยอะสุด โอ้โห โซนนี้กระเป๋าเยอะมากครับ โอ้แล้วตรงกลางมีอะไรอะเหมือนบ่อน้ำเหรอ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า โอ้โห ทำไมเราเหมือนเรามองลงไปลึกเลยเนาะ อ๋อ อยู่ข้างบน มันเป็นกระจกสะท้อนข้างบน เรามองลงไปนะครับ เราเจอกระเป๋าอยู่ข้างในบ่อน้ำลึกมาก แต่จริงๆแล้วคือกระจกนะครับ ที่สะท้อนมาจากตรงนี้ นี่ กระจกสะท้อนมามา เป็นกระเป๋าสีดำที่แขวนอยู่ตรงนี้ครับ กระเป๋าที่นี่ทุกใบจะมีลวดลายสีสันสวยงามมากครับ สติกเกอร์เยอะมาก น้องไบร์ทน้องไบร์ทน้องไบร์ทมีกระเป๋าแล้วหนึ่งใบ เราอยากแปะสติกเกอร์ไหมล่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาที่งานเนี้ย เขามีสติกเกอร์ให้เราด้วยนะ ถ้าใครมาซื้อกระเป๋าหนึ่งใบ เราจะได้หนึ่งจุ่ม จุ่มสติกเกอร์ได้ด้วย เขามีเกมให้เราเล่นด้วยนะ เป็นแบบกล่องสุ่มเลย กล่องสุ่มสติกเกอร์แบบเนี้ย เนี่ย อันนี้ก็เป็นลายแบบนี้นะครับ เป็นลาย Wonder Tour ใช่ เป็นสติกเกอร์ โซนสุดท้าย ตอนนี้เราจะออกจากงานนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ไปดูหนึ่งจุ่มของเราดีกว่า ออกแล้วอุ๊ยสนุกมากเลย ออกมาแล้วครับ ข้างๆเราเห็นยัง มีตู้จุ่ม มีตู้สำหรับสุ่มของต่างๆ ของรางวัลเราไปดูกันดีกว่าไป นี่ เราเข้ามาที่หน้าตู้ ดูข้างในสิ สวยมาก เราไม่รู้เลยนะว่าคืออะไรอ่ะ เราต้องเอามา unbox อีกทีนึง ต้องแกะกล่องอีกทีนึง นี่ เราจะได้สิทธิ์เป็นโค้ดแบบนี้อันนี้
โอเค
อันนี้ของน้องไบร์ทก่อน
อ่ะมามามาเดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันมาด้านนี้เลย
อ่ะอ่ะบิงบิง อ่า
หมายเลขอะไรสี่แปดแปดหนึ่งแปดสี่นะ
ครับ
เดี๋ยวพี่กดโค้ดให้นะครับสี่
อ๋อเราก็ต้องกดโค้ดไปที่ตู้
ใช่ครับหนึ่งแปดสี่โอเค
อันนี้ของน้องไบร์ทนะครับ ของของพี่ไบร์ทตอนนี้
รอแป๊บหนึ่งนะครับออกมาแล้ว
ได้แล้วอุ้ย ล้วงไวมาก ไบร์ทล้วงเอง
อ่าเดี๋ยว
ไบร์ทล้วงเอง อ่ะพี่พี่กดให้หน่อย
อ่ะหยิบมาเลย
ขอบคุณครับ ได้แล้วหนึ่งโค้ด
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเปิดพร้อมกันนะ รอบิงแป๊บหนึ่ง <laughs> เหลืออีกคนนึงเหลืออีกคนนึง
อ่ะอีกคนนึงมาเลย
เอาละครับ อันไหน อันบนเลยบิง บิงได้ของดีบิงหยิบเลย เดี๋ยวพ่อช่วยพ่อช่วย ว้าว เอาละครับ เอาละครับ นี่ อุ้ยบิงบิงมี secret ด้วยนะ นี่เห็นไหมอุ้ยเนอะเราเอาสีชมพูไหมล่ะ เป็นสติกเกอร์แปะกระเป๋า โอเค เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันนะ ไป เราไปตรงนู้นกันเลยครับ อุ้ย แกะออกมาแล้วครับ แกะออกมาแล้วครับ secret หรือเปล่า อุ้ย
ลายไหนอะ
อุ้ยลายใหม่ อ้าว ได้ secret อุ้ย ทุกคน เราได้ secret เมื่อกี้นะครับ มีพี่เขามาบอก ว่าเราได้ลาย secret
ไม่ใช่
อ๋อ อันนี้สีดำ อ๋อ สีทอง
ไม่ใช่เนี่ยเห็นไหมล่ะแล้วเป็นอันนี้
อ๋อ นี่ไง นี่ไง
อันนี้เขาก็บอกอยู่
นี่ไงเขาก็มีเขียนอยู่ว่า secret เราจะมาแปะกระเป๋า American Tourister ด้วยลาย secret กัน ทุกคนเสร็จแล้วครับสวยมากๆดูสิสีม่วง secret สีชมพูหวานแหววงั้นเราไปกันเลยไหมครับเราไปขึ้นตุ๊กๆกันดีกว่าถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ทุกคนเจอแล้วรถตุ๊กตุ๊กนี่เราขึ้นรถตุ๊กตุ๊กครั้งแรกของน้องบิงเลยนะพี่ไบค์เคยขึ้นแล้วทีหนึ่งตอนเด็กๆแต่น้องบิงอะครั้งแรกเลยเราจะขึ้นรถตุ๊กตุ๊กเราจะไปเที่ยวงาน River City กรุงเทพขึ้นเลยครับไป เดี๋ยวเอาอย่างนี้ทุกคนเดี๋ยวพ่อแบงค์ขับให้ ดีไหมเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวพ่อแบงค์ขับตรงนี้เลยแต่พ่อพ่อไม่รู้ทางสิพี่ครับพี่ขับให้หน่อยขอบคุณนะครับไปรถตุ๊กตุ๊กอันนี้แหละที่เขาเคยร้องเพลงอ่ะรถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่านรถขึ้นสะพาน โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับที่นี่นะครับตอนนี้เรามาอยู่ที่งานแล้วไปลงสิ ไปถึงแล้ว ถึงแล้วลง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 พี่ครับขอบคุณมากๆครับนี่ นี่พี่ครับพี่ถ้าใครเจอรถนี้โบกขึ้นได้เลยใช่ไหมครับเดี๋ยวพี่มาส่งที่นี่ที่งาน American Tourister ถ้าเราเจอป้ายแบบนี้นะครับเราโบกรถตุ๊กๆคันนี้ได้เลยโบกมาแล้วก็ขึ้นมาฟรีและขากลับอ่ะเราให้ไปส่งสถานีใกล้ๆได้เนาะขอบคุณครับพี่เด็กๆขอบคุณคุณพี่ด้วยขอบคุณค่ะบ๊ายบายสวัสดีครับไปเข้างานกันเลยครับ
โอเคนะครับทุกคนและสุดท้ายนี้นะครับพ่อแบงค์อยากจะเชิญชวนทุกคนออกไปเที่ยวด้วยกันกับ American Tourister ที่พร้อมจะพาทุกคนไปเที่ยวชมแต่ละภาคของประเทศไทยผ่านกระเป๋าเดินทางรุ่น Curio ใบยักษ์ในรูปแบบ Immersive Art สุดอลัง
โดยศิลปิน Sahredtoy
ที่มาในคอนเซปต์ Curio Unbox the Journey ที่จะทำให้ทุกคนสัมผัสการเที่ยวแบบไม่เหมือนใครความสนุกไม่หยุดแค่นี้นะครับใครที่ไปงานมีสิทธิ์เล่นตู้กล่องสุ่มเพื่อลุ้นรางวัลสุดพิเศษจาก American Tourister มากมายและพิเศษยิ่งขึ้นใครที่ซื้อกระเป๋าเดินทางรุ่น CurioBookOpen รับไปเลยสติกเกอร์ Wonder Tour Limited Collection บอกเลยน้องลายน่ารักมากเอาไปติดกระเป๋ากันเลยค่ะเที่ยวทั้งทีจะธรรมดาได้ไงมาร่วมสนุกแบบนี้ได้ที่ River City ชั้นหนึ่งวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะบ๊ายบาย